สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว AutovisionMag ค่ะ วันนี้อยู่กับตังโมนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Colorful Experience ค่ะ ประสบการณ์ครบทุกสีสันทุกท่านนะคะ จะได้เข้าไปชมไม่ว่าจะเป็นยนตกรรม รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะคะ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากแบรนด์รถยนต์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโลกของยานยนต์ที่แท้จริง และที่สำคัญค่ะ รถไฟฟ้าที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวตังโมจะพาทุกคนเข้าไปชมกันว่าค่ายรถยนต์นะคะเขาจะมีรถไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และโปรโมชั่นพิเศษอะไรที่จะพลาดไม่ได้ค่ะ ตามแตงโมเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็พาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่บูธของ Suzuki นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าภายในงาน motor show ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ค่ะ ทาง Suzuki นะคะก็ยกทัพขบวนรถยนต์หลากหลายรูปแบบมาให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันภายในงาน แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกเลยว่ามีครบทุกรูปแบบจริงๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะแตงโมจะพาทุกคนไปชมกันค่ะว่าภายในบูธของ Suzuki มีรถคันไหนที่เป็นไฮไลท์ของงานที่น่าสนใจกันบ้าง เราจะมาเริ่มต้นที่ทางด้านขวามือตรงนี้กันก่อนเลยนี่ค่ะทุกคน หลายคนนะคะชอบในเรื่องของการทำธุรกิจอยากจะได้ SUZUKI Carry แบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถกระบะที่พร้อมในเรื่องของการทำธุรกิจต่อยอดความฝันให้กับทุกคนในด้านธุรกิจต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ รถฟู้ดทรัครูปแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ายกร้านของเราไปกับเราได้ทุกที่นะคะ เพราะว่าเป็นรถกระบะที่สามารถบรรทุกหนักได้เป็นอย่างดี และเปิดได้ถึง สาม ด้านเลยทีเดียวนี่จ้า ใช้งานได้สะดวกนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมกันด้วยสำหรับท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจพลาดคันนี้ไม่ได้เลยทีเดียวเลือกไว้เป็นตัวเลือกก่อนได้เลยกับ SUZUKI Carry นั่นเองค่ะ แต่ภายในงานของเรานะคะในบูธของ Suzuki ก็ยังคงมีรถรุ่นอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ เอส ยู วี รถ Eco Car ต่างๆ มากมาย หลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวที่มาให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันอย่างทางด้านซ้ายมือของตังโมตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ มีหลายรุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่เดี๋ยวตังโมจะพาทุกคนนะคะ ไปชมไฮไลท์พิเศษของบูธซูซูกิที่ทุกท่านที่มาในงาน motor show ปี สองพันยี่สิบสาม จะพลาดไม่ได้ กับคันนี้เลยค่ะแสด ม Suzuki Swift นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น จี แอล Next ค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่า Suzuki Swift ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถ Eco Car ที่ขายดีมากๆของทาง Suzuki อยู่แล้ว เนื่องจากว่าบอดี้ของเขามีความสวยงามเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่เป็นวัยเริ่มต้นของการทำงานใหม่ๆ อยากได้รถคันแรกของตัวคุณเอง แต่ว่าวันนี้ค่ะ ทาง Suzuki ของเราจัดชุดแต่ง จี แอล Next ใส่เข้ามาให้แบบจัดเต็มแบบที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นี่ ด้านหน้าของตัวรถเห็นไหมคะนี่ค่ะ จะมีเรื่องของชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่มีทั้งสีดำด้านสีแดงตัดสลับเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น แต่นอกจากรูปลักษณ์ที่สวยงามกันแล้ว เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนไปชมกันว่าด้านในของ Suzuki Swift จี แอล Next คันนี้มันน่านั่งและมันดูดีอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตามแตงโมเข้าไปด้านในกันเลยจ้า มาเลยค่ะ ผู้หญิงตัวสูงๆแบบร้อยเกือบจะเจ็ดสิบแบบแตงโมก็นั่งสบายมากๆทุกคนนี่ headroom นะคะ legroom ต่างๆ บอกเลยว่าพอแน่นอนแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆที่สำคัญค่ะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยนี่ค่ะ พวงมาลัย multifunction แบบนี้หุ้มหนังสังเคราะห์สวยงามเนาะเป็นรูปแบบของการสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ด้วยทุกคนนี่มีโหมดให้กดตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะ หรือจะเป็นการรับสายโทรเข้าโทรออกต่างๆ ได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอกลางสวยงามแบบนี้ เบาะที่นั่งของเขานี่ เป็นเบาะผ้าที่รองรับสรีระได้ดีมากๆเลยทีเดียว โอ้โห เป็นยังไงคะ ตกแต่งลายเบาะผ้ามานี่ค่ะ มีการบุลายมาให้สวยงามมากๆเลย แล้วก็นี่ค่ะ แผงคอนโซลตรงกลางจะไม่พูดถึงไม่ได้ นี่เป็นลาย Kevlar ด้วยทุกคน แต่ว่าเป็นแบบ metallic แบบนี้นะคะ มีความเรืองแสงระยิบระยับด้วย แล้วก็หัวเกียร์ก็เป็นรูปแบบของการหุ้มหนังสังเคราะห์ โอ้โห เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็สวยงามมากๆ นี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียว นี่คือ Suzuki Swift รูปแบบของ จี แอล Next นั่นเองนะคะ แต่ว่าในงานของเราค่ะกับบูธ Suzuki ไม่ได้หมดเพียงแค่คันนี้เท่านั้น เดี๋ยวแตงโมจะพาทุกคนไปชมคันต่อไปกันด้วยจ้า ตามแตงโมไปเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ภายในบูธของ Suzuki นั่นเองค่ะ กับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถในรูปแบบของ เจ็ด ที่นั่ง เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน รวมไปถึงท่านไหนที่มองหารถไฮบริดรูปแบบของ Smart Hybrid อยู่ คันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีของท่านค่ะ กับ Suzuki Ertiga นั่นเองค่ะ แต่แน่นอนว่าไฮไลท์ของงานของเราที่แตงโมจะไม่พูดถึงไม่ได้นี่เลยค่ะ Suzuki Celerio นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง จี แอล Up สวยมากๆทุกคนดูสิ สีแดงสวยงามแบบนี้ค่ะ เป็นรถ compact car รูปแบบคันเล็กๆ ที่ขับง่ายหาที่จอดสะดวก แต่ว่ามีการตกแต่งมาให้ดูสปอร์ตดูโดดเด่นเพิ่มเติมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ สปอยเลอร์ด้านหน้าของเขานะคะ รวมไปถึงนี่เลย สติกเกอร์ที่เป็นคิ้วสวยงามต่อมาจากไฟด้านหน้า เพิ่มความสวยและโดดเด่นให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงล้ออลลอยไซส์ถึง สิบสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ และด้านหลังค่ะ มาดูกันที่สปอยเลอร์ด้านหลังที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาและนี่ค่ะ สติกเกอร์นะคะเป็นคิ้วสวยๆ ตอบรับกับด้านหน้าตรงไฟด้านหน้านั่นเอง และสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้เป็นรถ compact car เล็กๆ แบบนี้บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ และนี่คือไฮไลท์ทั้งหมดภายในบูธของซูซูกิค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วค่ะ รวบรวมรถหลากหลาย segment เลยทีเดียวนะคะ มาให้ทุกคนสามารถชมกันภายในงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นรถคันเล็กๆ ที่สามารถได้ชุดแต่งสวยงามเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ หรือแม้กระทั่งรถ เอส ยู วี ที่ตอบสนองความต้องการของทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงรถ Carry ที่ไว้ใช้ในการทำธุรกิจก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน ท่านไหนที่สนใจนะคะในแบรนด์ของซูซูกิค่ะ อยากเชิญชวนให้เข้ามาเยี่ยมชมกันภายในงาน motor show ปี สองพันยี่สิบสาม มาที่บูธซูซูกิได้เลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศและความพิเศษภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล motor show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าค่ายรถยนต์ต่างๆ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และอ c เซสซอรีนะคะ ก็มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทางด้านยานยนต์ต่างๆ มาไว้ที่บูธของเขา ซึ่งแตงโมไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสในการเข้ามาเยี่ยมชมภายในงาน motor show ปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Impact Challenger เมืองทองธานี ซึ่งงานของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนั่นเองนะคะ รีบตามมาชมกันเยอะๆได้เลยค่ะ รวมไปถึงติดตามข่าวสารต่างๆของทาง AutovisionMag ของเราได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube รวมไปถึง TikTok และที่สำคัญคือเว็บไซต์ของ AutovisionMag นั่นเองค่ะ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ค่ะ